ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ครับอ้าว เบอร์
เบอร์แววนะคะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคครับคุยต่อครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้คือเราในฐานะผู้เสียหายเนาะเราให้การ ตอนที่ไอ้เอ่อเกรียงไกรเขาโพสต์น่ะเขาโพสต์ว่า ผมเนี่ยเรียกรับเงินประมาณเนี้ยนะ
ค่ะค่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องจริงเลยนะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้อ่ะทางตำรวจเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาเขาก็เลยต้องสอบสอบข้อเท็จจริงว่ามัน ในกรณีเนี้ยมันมีเหตุมีมูลหรือไม่มีมูลประมาณนี้แหละ ว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ว่าจากคำให้การของของเราและก็น้องชายสองคนเนี่ยก็คือว่าฟังได้ว่ามันมีมูลไง เนี่ย
ค่ะ
ผม มาให้การ มาให้การใหม่เพื่ออะไรเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ผมเนี่ย พ้นจากข้อกล่าวหาอย่างนี้ได้ไหม
แล้วถ้าสมมตินะคะไปคำให้การใหม่
ครับ
พี่พ้นแล้วแล้วพวกหนูล่ะคะเพราะว่าเคยให้การไปแล้วเคยให้สอบปากคำไปแล้วค่ะค่ะ
ครับ เอ่อเข้าใจเข้าใจอันนั้นอันประเด็นนี้ใช่ไหมประเด็นนี้ที่ที่เรากังวลน่ะ
หนูกลัวผลมันตามมาใช่ใช่เพราะว่าหนูถามเพื่อนเพื่อนมันก็เลยให้ข้อคิดมา
อ่าอ่า ก็คือมันไม่มีผล ไม่มีผลในทางคดีเพราะว่า ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นคดีมันเป็นเหตุการณ์สอบสวนทางวินัยไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่คดีอาญาไม่ไม่ใช่อะไรเลย
ค่ะ
เป็นเพียงการสอบ
แล้วแล้วจะไม่ผิดพรบคอมเหรอคะเพราะว่า
ประกอบ อ๋อไม่ไม่ผิดในเมื่อในเมื่อพรบคอมเนี่ยคนถ้าถ้าเป็นผู้เสียหายหมายถึงผมใช่ไหม
ค่ะในกรณีนี้แหละ
อ่าอ่าในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาแก้ข้อกล่าวหาใช่ไหมแล้วสิ่งที่ได้ได้โพสต์ได้อะไรไปแล้วมันมันก็เป็นความผิดถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าทีนี้
แล้วอยู่ๆมากลับคำให้การอย่างเงี้ย
ผมก็รับปาก อ่าอ่า
ก็เท่ากับว่าหนูอ่ะ
ผมกับคุณเนี่ยเท่ากับว่าทำ
ผิด
คุยกันใหม่ว่าเอาให้มันขอร้องให้มันจบทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
โดยที่เราเราเราก็ให้การเป็นประโยชน์กับผมผมก็จะไม่มีการดำเนินคดีไม่มีการคุยกันเรื่องไอ้ที่ผ่านมาผมก็จบก็จบคือจบไปเลยอย่างเงี้ย จะให้ผมทำยังไงก็ได้ผมทำสัญญาหรือผมสาบานผมอะไรก็ได้ผมยอมหมด <laughs> ตอนเนี้ย
โอ้พี่หนูก็อยากช่วยค่ะแต่ว่าหนูเพื่อนหนูบอกว่าเอาต้องต้องคือทำความเข้าใจกันดีๆนะว่าเพราะว่า
เออเข้าใจเข้าใจผมผมผมเข้าใจในในในความเป็นห่วงของเพื่อน
เคยค่ะเพื่อนมันบอกเพราะเพื่อนน่ะมันเก่งกว่าหนูเรียนด้วยกันเลยแหละแต่ทีนี้เขาจบกฎหมายไงทีนี้มันบอกว่า
ครับครับ ครับ
มันต้องตามมานะคือมันมันจะมีหมายศาลมีอะไรไหมคะเพราะว่าเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วมันต้องตามมาทีหลังเพื่อนหนูบอกอย่างนี้นะตามที่มันเคย
ไอ้นั้นผมผมก็เข้าใจอยู่เข้าใจในส่วนที่ เออ ไม่มีไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้มีคดีเนี่ยมันไม่ได้มีคดีเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่มีเหรอคะ
มันเป็นแค่การสอบสวนสืบสวนข้อเท็จจริงเฉย
ค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคดีเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าจะมีคดีก็คือว่าเราอ่ะต้องจะต้องมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกล่าวหาผมก่อน
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปแจ้งความอะไรเลย
ไม่ไม่คือพี่หนูจะเล่าให้พี่ฟังตรงนะก็คือว่าเหตุเหตุการณ์วันนั้นน่ะคือหนูอยู่กรุงเทพใช่ไหมน้องมันขึ้นรถมาหนูเป็นโทร
เอาตรงๆเลยครับพูดกันตรงๆเลย เออ ครับครับ ครับ
โทรสั่งให้พ่อว่าให้น้องมาทำงานแล้วมันมากับเพื่อนอีกคนนึง
อ่าฮะอ่าครับครับครับ
แล้วพอมาถึงด่านที่พี่ตรวจอ่ะที่ตั้งด่านอยู่นะหนูก็ไม่รู้ว่าเรียก
อือฮึ ใช่
อยู่ในรถแล้วลงไปตรวจเยี่ยวหรือว่าพี่ขึ้นมาตรวจข้างบนอันนี้คือหนูไม่รู้แต่รู้อีกทีคือมันบอกว่า
อือฮึ
มันตรวจเยี่ยวมันอาจจะเล่นมาหรืออะไรหนูก็ไม่รู้ตามภาษาวัยรุ่นนะคะ
คืออย่างนี้ วันนั้นวันนั้นพี่จะเล่าให้ฟังวันนั้นคือมันมันมีสายสายเข้ารายงานมาเรื่อยๆนะว่า
ค่ะ
เอ่อรถรถรถสายเนี่ยสายสายอุบลน่ะนะสายอุบลบุญทลิกหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือจากอุบลเข้ากรุงเทพอ่ะมันจะมีพวกที่อาศัยปกติอ่ะมันมันจะจะขนขนยาขนอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าไปในกรุงเทพโดยโดยการลำเลียงนั่งรถรถทัวร์รถบัสอะไรเนี่ยมันมันจะหลีกเลี่ยงด่านไงเวลา
ค่ะค่ะ
ปกติมันจะขนใส่รถปิกอัพรถอะไรเนี่ยนี้ก็เลย ก็เลยลองไปสุ่มดูสุ่มตรวจดู
ค่ะ
เพราะว่าการการที่จะจะค้นกระเป๋าค้นอะไรของของผู้ต้องหาเนี่ยมันจะต้องอาศัยเหตุเหตุเบื้องต้นก่อนคือว่าถ้าเราไม่ตรวจฉี่ก็คือไม่มีเหตุเบื้องต้นที่จะจะไปตรวจกระเป๋าคนถูกไหมครับ
ค่ะ
นี่คือเหตุผลของการไปตรวจบนรถรถทัวร์อันนี้คือ
อืม
มันมีมันมีเอ่อ บางทีพวกนายพวกอะไรเขาเขาได้รับรายงานมาอย่างนี้นะเขาเลยสั่งมาที่ด่านไงครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ก็คือพี่ไปตรวจบนรถใช่ไหมคะแต่สองคนนั้นน่ะที่โดนตรวจอ่ะมันไม่ได้โพสต์แน่นอนแหละต้องไม่มีคนถ่ายคลิปอยู่แล้ว
ครับ ผมผมผมคิดว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
ทีนี้หนูก็ไม่รู้เรื่องมารู้อีกทีนึงตอนเย็น
เอ่อ
เพราะว่ามันมาด้วยกันสองคนค่ะ
อือฮึเข้าใจเห็นเห็นว่ามาสามคนไม่ใช่เหรอวันนั้นอ่ะ
สองหรือสามคะ
มันมี
หนูจำไม่ได้แต่รู้ว่าจำได้ว่าสองคนที่โดนจับคือหนูก็ไม่อยากให้น้องโดนใช่ไหมคะเพราะว่าหนูให้พ่อไปชวนลูกเขามาทำงานและทีนี้ยังไม่ถึงกรุงเทพเลยโดนจับอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เนี่ย ก็คืออีกอย่างก็เป็นญาติห่างๆกันด้วยหนูก็ มันหลายอย่างนะพี่หนูก็เลยตัดสินใจวันนั้นอ่ะ
อืม แล้วแล้วผมผมไม่รู้ว่าแต่ว่ามันผ่านไปแล้วแหละมันมันต้องแก้ปัญหาเลยตอนนี้มันผ่านไปแล้วผมไม่อยากพูดถึงเรื่องอดีตเพราะว่าพูดไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะมันก็ใช่ค่ะแต่ทีนี้
ผมว่าหาหาทางออกกันดีกว่าเพราะว่า ถ้าน้องช่วยพี่อ่ะถ้าคนหรือหรือว่าน้องเอางี้ไหมมันจะมีเอ่อ คนที่จะสอบเขาก็ต้องมามาสอบผมด้วยเนี่ยผมผมก็ต้องรอรอสอบเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ วันนั้นน่ะหนูจำได้ว่าที่มาสอบหนูกรุงเทพผู้การมั้งคะหรือหรืออะไรไม่จำไม่ได้แต่มีเบอร์แกผู้กำกับเหรอคะหนูมีเบอร์แกอยู่
อ่า ผู้กำกับครับผู้กำกับเป็น น่าจะเป็นผู้กำกับครับครับครับ
มีเบอร์แกอยู่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าลอง ลองโทรถามผู้กำกับคนนั้นก็ได้ถ้ามีเบอร์อยู่นะผู้แกชื่อผู้กำกับเอ่อผู้กำกับอะไรผมจำไม่ได้อยู่อยู่ที่สุรินทร์นะ
ค่ะมีอยู่ค่ะ ค่ะหนูหนูมีเบอร์อยู่ค่ะชื่อแกอยู่
ลองน้อง น้องเอางี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจของน้องพี่ไม่อยากให้พี่ให้น้องฟังพี่คนเดียว
ค่ะ
น้องลองโทรปรึกษาผู้กำกับคนคนที่สอบน้องอะนะ
ค่ะ
ว่าในกรณีเนี้ยในบอกตรงๆเลยว่า ผมเนี่ยโทรไปหาน้องให้ เอ่อ ให้ให้มาให้การใหม่เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าให้การแบบ แบบอันเก่าเนี่ยมัน มันจะเป็นผลเสียหมายถึงว่าผมก็จะโดนไล่ออกอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วหนูขอถามอีกประโยคนึงหน่อยค่ะว่า
น้องลองปรึกษาเขาก็ได้ ครับครับ
ถ้าเกิดกรณีเนี่ยถ้าเกิดหนูปรึกษาผู้การแล้วผู้การบอกว่าแล้ววันนั้นโอนเงินจริงไหมหนูก็ตอบรับไปแล้วว่าโอนจริงค่ะเพราะว่าน้องโทรมาบอกหนูก็โอนไปจริงค่ะแล้วจะมากลับคำให้การยังไงหนูยังมองไม่เห็นทางออกเลย
อ่า ครับครับ อ่าอ่าอ่า ก็มันผมผมมานั่งคิดหาทางออกให้โดยวิธีนี้ไงแบบแบบเนี้ยก็คือว่าวันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะน้องโอนไปให้น้องน้องโอนไปให้น้องชายใช่ไหมโดยผ่านบัญชีพี่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
แต่ว่าในไอตอนไอตอนกลับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าน้องชายพี่น้องชายน้องอ่ะนะน้องชาย น้องชายเราอ่ะถ้าน้องชายให้การว่า
ค่ะค่ะ
เออวันนั้นน่ะตำรวจกดเงินคืนให้แล้วแค่นี้พี่ก็จบแล้วเนี่ยแค่นี้หมายถึงว่าพี่พี่ก็พ้นแล้วเนี่ยแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้ว ค่ะหนูเข้าใจแล้วแล้วทีนี้ถ้าเขาถ้าเกิดผู้การถามว่าเออแล้ววันนั้นอ่ะทำไมน้องต้องโกหกล่ะคะ แล้วทำไมไม่ยอมรับความจริงอะว่าทางโน้นนะให้เงินมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสมมตินะ
อ๋อก็ เออเออ ก็น้องน้องบอกน้องบอกตรงๆเขาก็เลยก็ได้บอกบอกตำรวจเขาน่าจะเข้าใจนะว่า ว่า เอ่อขอขอให้ขอให้การใหม่เนี่ยเขาคงไม่ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าเขาน่าจะเข้าใจแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
น้องน้องลองลองโทรปรึกษาแกสักนิดหนึ่งก็ได้ถ้าถ้าน้องไม่เชื่อใจพี่
ค่ะ
ลองลองโทรถามเหมือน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 ที่พี่พี่ให้แนวทางไปแบบเนี้ย
ไม่ใช่ว่าหนูไม่เชื่อใจแต่ทีนี้หนูก็คืออยากอยากรู้ในหลายทางไงคะเพราะว่า
อืม ครับครับครับไม่ไม่ไม่เป็นไรน้องถามได้ถามได้ถ้าน้องไม่
หนูก็ไม่ค่อย ชำนาญเรื่องนี้
ครับครับ คือตอนนี้ผมผมก็พยายามที่จะแก้ปัญหา นั้นน่ะมันมันต้องให้เราช่วยด้วยไง
ค่ะ
ช่วยวิธีไหนก็คือมันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละคือ มาให้การ ออกในลักษณะว่าเป็นการเข้าใจผิดอะไรกันประมาณเนี้ยนะ
แล้วตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องนี้มันมันไปไกลมากเลยเหรอคะ
มันไปไกลจน จนผม จนผมแทบจะฆ่าตัวตายแล้วตอนนี้ผมบอกตรงๆคือ
ค่ะมันมีผลกระทบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันมีผลกระทบกับผมเพราะว่าหนึ่งเอาพูดตรงๆผมบอกตรงๆเลยนะ
ค่ะ
เรื่องมาณณณถึงตอนเนี้ย ถ้าถ้าน้องไม่ช่วยพี่พี่ผิดวินัยร้ายแรงเอาไงตรงๆวินัยตำรวจมีสองอย่าง
คือยังไงบ้างคะ
หนึ่งหนึ่งร้ายแรงสองไม่ร้ายแรง
ไม่ร้ายแรงนี่คือ
ไม่ร้ายแรงเนี่ยมันโทษโทษมันแค่ ว่ากล่าวตักเตือน ทำทันบนตัดเงินเดือน
ค่ะ
แล้วก็ขัง มีสี่อย่างสี่อย่างห้าอย่างผมจำไม่ได้
แล้วหนักเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นวินัยร้ายแรงเนี่ยที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยนะ
ค่ะ
หนึ่งปลดออกสองไล่ออก น้องคิดดูพี่รับราชการมาเนี่ย ยี่สิบปี
ค่ะ
ลูกครอบครัว เขาจะอยู่ยังไง
แล้วแล้วแฟนพี่มีมีคุยยังไงบ้างไหมคะหนูก็สงสารนะพี่หนูก็มีครอบครัวเหมือนกันหนูก็สงสาร
แฟนพี่อ่ะ แฟนพี่คนอุบลนะแฟนพี่บ้านอยู่อุบลกัน
หนูก็อุบลค่ะ ค่ะ
อืม แฟนพี่อยู่ อยู่ม่วงสามสิบ
อ๋อต้นสามสิบ
ครับ
ค่ะ
พี่ยังไม่เคยเล่าบอกเรื่องนี้ให้ฟังเลยเพราะผมไม่อยากให้เขาเขาได้ยินเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีไงตั้งแต่รับราชการมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เขารับรู้ในเรื่องนี้ไง
ค่ะ
ผมก็อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนเพราะว่าวันนั้น ท่านพี่น้องโอนมาให้เนี่ยพี่ไม่ใช่ว่าเอาไปเข้าพกเข้าห่ออะไรคนเดียวหรอกมันเป็นการเอามาใช้จ่ายในส่วน ที่ทางตำรวจมีภาระต้องใช้จ่ายเช่นค่าอุปกรณ์ค่านู่นค่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ ที่ที่เขาที่ทางทางรัฐการเขาเขาให้มาไม่ไม่พอไง
ค่ะ
เช่นค่าน้ำยาตรวจเยี่ยวค่าอะไรมันต้อง เออไหนไหนก็น้องอยากให้พี่ช่วยพี่ก็ ก็เดี๋ยวพี่ช่วยประสานพี่จะถามนายเขาให้แล้วกันปรากฏว่ามันก็นายเขาโอเคผมผมก็เป็นตัวผ่านอ่ะเป็นคนคน เป็นตัวกลางให้อ่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอมันมาเป็นอย่างนี้ผมก็มานั่งนั่งนึกดูมันก็ จริงๆอ่ะลำบากช่วงเนี้ย พี่ก็โดนย้ายมาอยู่โคราชเกือบเกือบปีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะ
จากสุรินทร์มาอยู่โคราชต้องไปกลับไปกลับตลอดเกือบทุกวันอ่ะ เกือบทุกอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
เงินเดือนก็ไม่พอใช้ เพราะว่ามันหมดแต่ค่าน้ำมันไงค่าไปกลับไปกลับเพราะว่ามันเวลาว่างมันก็ ออกเวรไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จักใครก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านก็ต้องเปลืองค่าน้ำมัน
ค่ะ
อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันแก้ปัญหาได้พี่ก็อาจจะทำเรื่องย้ายกลับได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นตอนเนี้ย มันมีปัญหามีเรื่องอยู่คาอยู่มันไม่จบ พี่จะทำเรื่องย้ายมันก็ย้ายไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ คือ
มันเป็นปัญหามันกระทบไปเยอะยังไง
หนูก็ไม่อยากถามผู้การถามอะไรมากหรอกค่ะมันเหมือนเหมือนแบบถามคนโน้นคนนี้ทีเนี่ยหนูพูดตรงๆนะ
อืม ครับถ้าถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่า
หนูก็อยากคุยกับพี่ตรงๆแล้วทีนี้หนูหนูหนูคุยกับเพื่อนนี่คือยังไงก็เป็นเพื่อนคือ
ครับ
เปิดอกคุยกันกับเพื่อนเพื่อนก็คือแนะนำมาให้ถามพี่ว่า
ได้ ดีแล้วดีดีดีที่น้องที่ดีที่น้องได้ปรึกษาคนนู้นคนนี้
ค่ะเพื่อนหนูน่ะมาให้ถามว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ พี่จะให้เบอร์โทรของคน
ค่ะ
คนที่จะสอบหมายถึงว่าพนักงานเขา ที่จังหวัดเขาแต่งตั้งมานะแต่งตั้งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่จะสอบเรื่องนี้นะ
ค่ะ
พี่จะให้เบอร์โทรแล้วน้องโทรปรึกษาได้เพราะคนนี้เขาเป็นกลางเขาจะสอบ แล้วแต่เราแล้วแต่เราจะให้การถ้าเราให้การยังไงเขาก็สอบไปตามนั้นแหละ แล้วถามว่าถ้าถ้าน้องจะให้การอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหามีผลอะไรหรือเปล่าน้องสามารถปรึกษาได้เลย
ค่ะ
โอเคไหม
อย่างนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองโทรดู
เออ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องว่างๆเดี๋ยวจะก็โทรเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ add ไลน์แล้วก็ผมจะส่งเบอร์โทรของ ของคนสอบให้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ไปปรึกษาทางจังหวัดทางอะไรเนี่ยที่ที่เขาทำเรื่อง ทางวินัยนะ
ค่ะ
ผมไปโทรไปไปไปปรึกษาดู
หนู หนูเนี่ยหนูพูดตรงๆนะคะว่าหนูกลัวอย่างเดียวคือหนึ่ง
อืม
กลัวมีผลกระทบ
ครับ
ทั้งสามคนนี่แหละคือรวมตัวหนูสองคือถ้ากลับคำให้การแล้วคนรอบข้างคืออย่างตอนตอนนั้นน่ะคือมีพ่อเกรียงไกรใช่ไหมคะที่เข้ามามาเกี่ยวข้อง
อือฮึ อ่าใช่ใช่ ครับครับ
แล้วจะมีผลกระทบกับทุกคนเลยไหมหนูกลัวอย่างนี้ค่ะหนูไม่อยากให้ปัญหาถึงใคร
อืม ก็เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมถ้าอันนั้นก็คือ ผมจะทำ ทำคำรับรองกับเราสามคนว่าจะไม่มีการ เอ่อรื้อฟื้น เรื่องในอดีตที่ผ่านมามาเป็นมาเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรมามาเป็น มาเป็นคดีเป็นอะไร เป็นเป็นอะไรอีกในอนาคตอย่างเงี้ยได้ไหม
ค่ะแต่ว่าเพื่อนหนูมันบอกว่ามันมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดนะคะเพื่อนหนูมันบอกบางทีทางกฎหมายมันยากกว่าที่เราคิดมันซับซ้อนอ่ะอ่า
คือผมอยากให้เราสบายใจ อ่าเข้าใจเข้าใจ บางทีอ่ะบางที บางทีคนคนนอกกับคนในเนี่ยมันมันจะมองต่างกันไง
ค่ะ
มองมองมองในมุมมุมต่างกันไงบางทีเขาอาจจะ อาจจะคิดคิดมากไปอย่างเงี้ยแต่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ผมก็จบกฎหมายเหมือนกันผมเรียนจบนิติศาสตร์เหมือนกัน
ค่ะหนูหนูเข้าใจ
อ่า ผมก็ว่าผมมองดูแล้วมันไม่มีมันไม่ใช่มีคดีไง ถ้าสมมุติว่าผู้เราจะเดือดร้อนใน ในวันข้างหน้าในเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็มันก็มาจากผม
หนูค่ะหนูกลัวมันจะเป็นคดีอาญาทีนี้ที่เพราะว่า
อ่า
มันผิดพรบคอมใช่ไหมคะเรากลับคำให้การและและตามมามันมันจะเป็นคดีอาญานะคะเขาเพื่อนหนูมันแนะนำมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่ามันก็ลองให้หนูปรึกษาหลายๆคนเหมือนกัน
ถูก ถูก คำให้ คำให้การมันต้องมันต้องเป็นคำให้การในคดีอาญานะครับ
อืมเหรอคะ
ครับ แต่ แต่คำให้การที่เราให้ไปเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่คดีอาญาถูกไหมครับ
ค่ะอันนั้นคือสอบสำนวนใช่ไหมคะเขาเรียก
การที่จะผิดการที่การที่จะเป็นอ่ามันเป็นสอบข้อเท็จจริงเฉยๆหมายหมายถึงว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปคือไปถามดูสิส่งส่งส่งเจ้าที่ที่เป็นกลางไปถามดูสิถามรายละเอียดดูสิมันจริงหรือไม่จริง
ค่ะค่ะ